I เป่าเป่า
ต้องสั่งให้ฝรั่งของเราเป่าลูกโป่งสีม่วง และสีเหลือง เอามายัดใส่เสื้อตัวเอง เหมือนกับเป็นหน้าอกใหญ่ แล้วก็เต้นเซ็กซี่ แค่นี้เลย หนึ่งหมื่น บาท ลองลอง test ได้ไหมฮะ เซ็กซี่นิดนึง
โอ้
ตู้เปิดไปครับ ไปแล้วฮะ
Hello, how are you?
อ่า you เอาลูกโป่งบอลลูนบอลลูน
Balloon, yeah.
บอลลูน อ่า
Balloon, yes.
yellow
Ye- yellow,
yellow อ่า
yes. Yeah.
อ่า blow blow blow
Blow, okay, I get.
อ่าเป่า
อ่าฝรั่งหยิบมาครับ
เป่าครับเออแมนแมนเป่าเขาเป่าเป่าเป่าใหญ่ๆเลยเอาเลยเป่าเป่า
I เป่าเป่า
อ่า เป่าเป่าแล้วก็มัด
That's as much as I can do.
เป่าเป่าให้มันใหญ่ๆเป่าให้ใหญ่ๆ
ต้องเป่าให้พองฮะ
โอเคที่
เป่าให้ใหญ่ๆ
เป่าให้ใหญ่
เป่าให้มันใหญ่ๆ
Oh, blow, blow,
blow blow blow
blow, blow what?
อ่า
Blow a lot? I.
เอาฮะฝรั่งเป่าฮะ
เป่า
เคเค
โอเคโอเคโอเค
เออโอเค
ละ
That's as much as I could do.
อีก
I'm sorry.
ละเออ
อัด
ต้องใหญ่ครับต้องใหญ่
เออ
ต้องใหญ่
ฮะ
อีกอีก
อีกอีก
อีกอีกอีก
เออ
เออ
อีกอีก
โอเคโอเค
อีก อีก
มัดมัดมัดเออ
เออ เอาเด้
โอเคมัดมัด
มัดเลยมัดเลยมัดปากมัด
มัด มัดไหน
ถูกอ่าเออเออโอเคโอเคโอเค
บอกให้เขามัดไหม
อ่าโอเคโอ เค
Oh, you want me to tie it?
อ่า
I'm just taking a guess. I don't understand what you're saying.
ใช่ สุดยอด
อ่าเอาละฮะ
สุดยอด
Okay, like this?
อ่าอีกลูกหนึ่ง
สีเหลืองนี่ถูกแล้วนะฮะ
เคเค
one one
Blue.
one ครับอีกลูกลูกนี้นี่นี่อ่าลูกข้างๆเนี่ย
บอกเอาอีกลูกนึง
มันไม่มันทัดเลยนะ
What What are you saying?
อ่าขอขอถามอาจารย์นะครับ
สีม่วงใช้คำว่า purple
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 อ่าโอเค
โอเคครับ
เวลาเดินอยู่แล้วนะฮะ
อ่า purple
Purple, yes.
อ่า blue blue
โอ้โหหยิบถูกสีแล้วครับแม่ purple ถูกเลยฮะ
เอ อ นั่นแน่นั่นแน่
ไม่น่ายากครับภารกิจนี้ดูเหมือนไม่มี
แตกใส่หนาแล้ว
โอเค
อะไรครับ
โอเคโอเค
Okay.
โอเค
เอาละฮะ
มัดมัด
มัดเลยมัดเลย
มัดเออมัด
After that,
มัด
อ่า
ไอ้ข้างนอกลุ้นกว่าข้างในนะฮะ
มัด
ไอ้ข้าง นอก
นั่นแหละ
what do you want me to do after this?
นั่นแหละ
อ่า
เออเออโอ้ยยังกับเชียร์มวยนะครับผม
โอเคเอาใส่เอาใส่หน้าอก
โอเค ออกมาถามเอามาใส่แบบล้ม
เอาใส่หน้าอก
ล้ม
Outside.
เออใส่ใส่เข้ามาในเนี้ยในเสื้อผมอยู่อะใส่มาในเสื้อ
จาน
Yeah. What what you want me to do like this?
เออเป็น เอา
<laughs> What do you want me to do with this?
เอา
เอา
โอเคโอเคอาจารย์ครับ
คุณแอนดู
Put ก็ได้ครับ put
push
อ่า put
พุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะฮะ
put อ่าเหมือน put ก็ได้ put อ่านี่
อ่าพุธ
โอเค
put
push
Foot.
อ่า push
เอาฮะ
Okay.
อุ้ยเข้าใจครับ
อ่าสองเออ
เออเออ
ใส่อีกข้างเลย
แต่ต้องในเสื้อต้องต้องใน
One,
two เลย two
เสื้อนะฮะ
two. You want me to put two?
เจ้าบอกเอามาใส่เจ้าแม่
Okay.
อ่าอ่า
เสื้อ
โอเค
เสื้อนอกไม่ได้นะฮะใช่ไหมฮะต้อง
บอกเอามาใส่
เสื้อข้างในฮะต้องเสื้อยืดนะฮะ
ใส่ใส่เข้าไปข้างในเสื้อข้างใน
จานบอกเอามาใส่เจ้า
อ่า
เสื้อนอกไม่ได้ครับต้องเสื้อใน
แม่
ฮะ
Can I what?
เสื้อข้างในครับข้างใน
Like go like this?
ต้องเสื้อข้างในนะฮะ
ข้างในข้างในทีเข้าเข้าไปข้างในตัวตัวข้างใน
ต้องเสื้อข้างในครับ
Nine, uh, nine,
ในข้างในใน
nine,
เจ้าบอกว่าถึกแล้ว ถ้าใส่ข้าง
like this? I don't know what you want me to
ใน
ต้องเสื้อข้าง
do.
อันนั้นใส่ถูกแล้วแต่ใส่เข้าเข้าไปข้างใน
ในฮะ อันนี้มันเสื้อนอก
ตัว
And like go like
ครับไม่
ข้างใน
that?
ได้ครับต้องเสื้อข้างในครับ
เสื้อตัวใน
What do you want me to do?
บอกว่ามัน
Inside shirt.
inside shirt
อ่า shirt นะ
เป็นสองคำนะฮะ
Inside shirt.
แต่มีสิทธิโอกาสแจ็คพอตแตกครับ
inside shirt
Inside shirt.
โอเค
This shirt.
โอเค
I don't think I can.
โอเคเออ
เออ
When you put it inside, I have to take all of this off.
Inside shirt เอาแล้วครับ
อ๋อเอาเนโอเคโอเค
เหมือนจะรู้ครับตอนนี้
This, this, this is okay.
ข้าง ในแม่อาจารย์บอกข้างในแม่
inside shirt ข้างใน inside shirt shirt
This shirt.
เออเออเออ
But I, I have too
เออ
เอาแล้วครับเหมือน
much stuff on. I
เออ
จะรู้แล้วครับ
cannot do that. You want me to do it? Okay, I try.
คุณคุณแอนดรูเหมือนจะรู้ครับ
โอเคแล้วแต่ใส่ข้างในใส่ข้างใน
โอเคโอเค
เอาละฮะเวลายังเดินอยู่ครับเหลือ
ใส่ข้างใน
เออเออ
อีกนาทีครึ่งครับ
อ่าไวๆครับ
เออ
ตอนนี้
ไวๆอ่าเร็วเร็วเร็ว
เหลือนาทีครึ่งฮะ
เออ เออ
เอาแล้ว
โอเคโอเคโอเค
ยังไม่จบครับยังไม่จบฮะ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
ยังไม่จบครับ
แล้วก็
ยังมีอีกฮะ
นี่
เอาละฮะ
โอ้
เต้นเต้น
I do.
ย
บอกให้เต้น
Ah, okay, okay,
โอเค
ยังไม่พอต้อง
โอ
okay.
เซ็กซี่ต้องเซ็กซี่ต้องเซ็กซี่ฮะต้อง
เค เซ็กซี่เซ็กซี่
Oh no,
เซ็กซี่ฮะ
เซ็กซี่โอ
เซ็กซี่คนนี้จัน
this is this is
ยังไม่
้
good enough.
เซ็กซี่ครับ
โอ้เซ็กซี่เซ็กซี่
ยังถือว่าเป็นเต้นเฉยๆฮะ
โอ้
ยังเป็นเต้นเฉยๆฮะ
เต้นเซ็กซี่เซ็กซี่โอ้เต้นโอเคโอ้
ยังไม่เซ็กซี่ครับ
No, nah, this is okay.
อ่า you เต้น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 โอ้
ต้องออกครับ ยังไม่ออก
dance
Dance นะ
dance sexy โอ้โอ้ dance sexy โอเค
Okay, that's.
โอเคโอเคออกมาครับ